ทุกท่านรู้จักภาพยนตร์ไทยเรื่องธี่หยดหนึ่งและธี่หยดสองกันใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนครับ หนังเรื่องนี้ถูกกำกับโดยมนุษย์ หรือว่าคุณทวีวัฒน์วันทานั่นเอง แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราลองให้ AI หรือ ChatGPT ลองกำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ดูล่ะ จะเป็นยังไง และนี่คือภาคต่อของภาพยนตร์ธี่หยด ถึงภาคเจ็ดเครดิตโปสเตอร์ และบทภาพยนตร์โดย ChatGPT ไอ้ยักษ์ มึงปล่อยกูไปเกิดเถอะ อย่าพึ่งนะเจ๊ หนังยังขายได้อีก ยี่สิบภาค ธี่หยดสาม เสียงสุดท้าย เหตุการณ์ผ่านมา ห้า ปี ความสงบสุขในหมู่บ้านเริ่มจะกลับมาอีกครั้ง แต่หยาดที่กลายเป็นแม่คนหลังแต่งงานกับประดิษฐ์ กลับฝันเห็นนิมิตหลอนทุกค่ำคืน เด็กสาวในชุดขาวผมเปีย เดินร้องไห้ถึงหนังสือเล่มหนึ่ง ก่อนจะพูดเสียงสั่นเครือว่า ธี่หยด หนังสือที่หยาดได้รับในฝันนั้น ค่อยๆเผยเรื่องราวของแม่ชีบัว หญิงผู้เลี้ยงดูเธอเมื่อตอนยังเด็ก และมีความเกี่ยวข้องกับหญิงชุดดำอย่างลึกลับ เมื่อความตายกลับมาไล่ล่าอีกครั้ง ใครกันคือผู้กุมความลับสุดท้ายของเสียงธี่หยด ธี่หยดสี่ เงาสุดท้าย สิบปีหลังเหตุการณ์สยองที่ฆ่าชีวิตสมาชิกในครอบครัวของยักษ์ ความลับของเสียงธี่หยดดูเหมือนจะสิ้นสุดลงแล้ว แต่เมื่อยี่ผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กเก่าในจังหวัดนครปฐมเพื่อเป็นครูดูแลเด็กกำพร้า กลับพบว่าเสียงธี่หยดดังก้องอีกครั้ง เสียงที่เคยหลอกหลอนในหมู่บ้านเล็กๆกลับมาโผล่ในสถานที่ใหม่พร้อมเด็กอีกเก้าคน ที่เริ่มมีพฤติกรรมประหลาด บางคนพูดภาษาที่ไม่มีอยู่ในโลก บางคนวาดภาพหญิงสาวชุดดำ ยี่พยายามสืบหาความจริง จนได้รู้ว่าสถานรับเลี้ยงเด็กแห่งนี้เคยเป็นสถานที่กักกัน เด็กที่ได้ยินเสียงธี่หยดมาก่อน และมีบันทึกระบุว่าเด็กทุกคนไม่เคยมีใครรอด เสียงครั้งนี้ไม่ใช่เพียงผีเก่าในอดีต แต่คือพลังงานที่ส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น เหมือนคำสาปที่หากยังไม่ปิดเสียงสุดท้าย มันจะยังตามหาคนต่อไปไม่รู้จบ เมื่อเสียงไม่ได้ตามล่า แต่มันคือมรดกของความตาย ธี่หยดห้า สาปตามนิรันดร์ ยี่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ท่ามกลางพายุกลางดึกที่ซัดเข้ามาอย่างไม่มีคำเตือน คดีของเธอถูกพับเก็บเงียบๆเหมือนไม่เคยมีตัวตน กระทั่งเรวัต นักข่าวหนุ่มไฟแรง ได้รับบันทึกประหลาดเล่มหนึ่งที่ถูกส่งมาจากที่อยู่ปริศนาเป็นสมุดบันทึกของเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่อ้างว่าเคยรอดจากเสียงธี่หยด และรู้วิธีทำให้มันเงียบไปตลอดกาล เรวัตตามเบาะแสไปจนถึงคฤหาสน์ร้างกลางป่า ที่เคยเป็นศูนย์บำบัดเด็กประสาทในยุคสงคราม ซึ่งถูกทิ้งร้างมานานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย มีคำล่ำลือว่าเสียงธี่หยดเคยถูกจับขังไว้ในที่แห่งนี้ โดยผู้หญิงคนเดียวที่เสียสติและไม่เคยพูดอะไรอีกตลอดชีวิต เมื่อเรวัตและทีมงานสืบเข้าไปเรื่อยๆ พวกเขาพบว่าเสียงธี่หยดไม่ใช่แค่ผีหรือคำสาปแต่มันคือจิตสำนึกร่วมของความกลัวจากอดีตที่ถูกผนึกไว้ด้วยพิธีกรรมโบราณ และกำลังจะแตกออกมาจากพันธนาการ ถ้าเสียงดังกึ่งก้อง ความตายก็ยังคงเดินตาม ธี่หยดหก ม้วนสุดท้าย The Last Tape ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก บริษัทผลิตเทปคาสเซ็ตเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี ได้รับคำสั่งจากนายทุนต่างชาติ ให้รีโนเวทเป็นพิพิธภัณฑ์เสียงโบราณ โดยไม่รู้เลยว่าในอดีตโรงงานแห่งนี้เคยเป็นจุดเก็บเสียงต้องคำสาปที่เกิดจากพิธีกรรมลึกลับในยุคสงครามเย็น แนน หญิงสาวผู้ทำหน้าที่เก็บข้อมูลและคัดแยกเสียงเทป พบเทปหนึ่งม้วนที่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้ ชื่อบนปกเขียนเพียงว่าธี่หยด และมีข้อความลบๆอยู่ด้านหลังว่า ห้ามเปิด ม้วนสุดท้าย เมื่อเธอเปิดเทป เสียงแว่วดังขึ้นอย่างน่าสะพรึง และในคืนนั้นเอง คนงานในโรงงานเริ่มหายตัวไปทีละคน พร้อมเสียงเครื่องจักรโบราณที่ทำงานเองทั้งที่ไม่มีไฟ แนนเริ่มค้นพบว่าเสียงธี่หยดไม่ได้เกิดจากผีหรือคน แต่มันถูกบันทึกไว้ในระบบเสียงโบราณ และกำลังหาทางแพร่กระจายออกสู่โลกภายนอก ครั้งนี้การหยุดยั้งเสียงธี่หยดต้องแลกด้วยชีวิต ที่จะต้องกลายเป็นเจ้าของเสียงคนต่อไป ถ้าเสียงถูกบันทึกไว้ มันจะไม่มีวันตาย ธี่หยดเจ็ด เสียงนิรันดร์ Eternal Echo ยุคเปลี่ยนผ่านสู่โลกดิจิตอล เสียงธี่หยดได้หลุดออกมาจากขอบเขตของพื้นที่และเทปคาสเซ็ต มันกลายเป็นไฟล์เสียงต้องคำสาปที่ถูกปล่อยในอินเทอร์เน็ตแบบไม่ตั้งใจ ผ่านช่อง YouTube ลึกลับที่ไม่มีชื่อ และไม่สามารถลบคลิปนั้นได้ เมื่อกลุ่มนักเรียนมัธยมในโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง คลิกฟังเสียงนี้โดยไม่รู้ตัว ทุกคนเริ่มมีอาการเหมือนกันคือ ฝันถึงผู้หญิงผมยาวในห้องเรียนว่างเปล่า ได้ยินเสียงหัวเราะตามหลัง และค่อยๆหายตัวไปทีละคน ครูแพรวหญิงสาวผู้เคยรอดชีวิตจากเหตุการณ์โรงงานเทปเมื่อสิบปีก่อน ถูกเรียกตัวมาสอบสวนและค้นหาความจริง เธอพบว่าเสียงธี่หยดตอนนี้ได้พัฒนาไปอีกขั้น มันไม่ได้แค่หลอกหลอน แต่มันแฝงตัวอยู่ในคลื่นความถี่ของสมอง ผู้ที่ฟังจะกลายเป็นตัวกลางที่ส่งเสียงนี้ต่อไปอย่างไม่รู้ตัว เพื่อหยุดเสียงนิรันดร์นี้ครูแพรวต้องย้อนกลับไปยังต้นกำเนิดของเสียงแรก ณ วัดร้างกลางเขา ซึ่งตามตำนานกล่าวว่า เป็นที่ฝึกของฆราวาสผู้ส่งเสียงธี่หยดออกมาสู่โลกใบนี้ด้วยความตั้งใจ เสียงที่ไม่มีวันดับ จะฆ่าชีวิตทุกคนที่ได้ยิน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับโปสเตอร์และเนื้อเรื่องภาคต่อของธี่หยดจากผู้กำกับ ChatGPT ทุกท่านชอบภาคไหนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ในวันนี้พี่แมวพามู สวัสดีครับ